คุณผู้ชมคะฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญสังกัดกองทัพภาคที่ 3 ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเจ้าหน้าที่ในช่วงเหตุการณ์สู้รบกับคอมมิวนิสต์ในอดีต ปัจจุบันหน่วยทหารในพื้นที่ได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสานต่อพระราชดำริช่วยเหลือประชาชนทุกหมู่เหล่า ติดตามจากรายงานคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
อาคารขนาดเล็กภายในฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญจังหวัดน่าน เป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินมายังฐานแสงเพ็ญและประทับเสวยพระสุธารส เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2522 เพื่อเป็นมิ่งขวัญแก่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันการแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ด้านตะวันออกของจังหวัดน่าน และเยี่ยมศูนย์พัฒนาอาชีพฐานแสงเพ็ญซึ่งใช้แนวทางการเมืองนำการทหารตามนโยบาย 66/23 อย่างเป็นรูปธรรมครั้งแรกในภาคเหนือ 37 ปีที่แล้ว ฐานแสงเพ็ญอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านแห่งนี้ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนิน และยังคงเป็นอนุสรณ์ให้ข้าราชการและประชาชนชาวน่าน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าศูนย์พัฒนาอาชีพฐานแสงเพ็ญได้ยุติบทบาทลง หลังเหตุการณ์ต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ แต่ยังมีผลงานที่เหลือไว้ให้ประชาชนในพื้นที่ เช่นอ่างเก็บน้ำ แปลงสาธิตทางการเกษตร รวมทั้งการสืบสานพระราชปณิธาน สร้างความสงบสุขในพื้นที่
สิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำในอดีตก็คือสร้างให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยท่านได้อยู่ดีกินดี ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนในพื้นที่ นะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเนี่ย นะความแตกแยกต่างมันไม่เกิดขึ้น นะเป็นการน้อมนำนะพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ไปทำให้เกิดนะความสงบสุขในพื้นที่
การเสด็จพระราชดำเนินมายังฐานแสงเพ็ญนับเป็นครั้งที่ 18 จาก 22 ครั้ง ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดน่าน โดยอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน ซึ่งเคยทำหน้าที่รักษาทหารที่บาดเจ็บในช่วงการสู้รบกับคอมมิวนิสต์ เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยเฝ้ารับเสด็จ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัย พระราชทานพระราชทรัพย์ สร้างโรงพยาบาลน่าน โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนศูนย์ราชการ
ท่าน มอบกล่อง เงิน ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ห่อกระดาษ พระราชทานให้ผมผมก็รับพระราชทานมาก็คุกเข่า มีพระราชกระแสว่า เงิน 240,000 บาทนั้นที่ขอไปนั้น ฉันเอามาให้แล้วนะ ขอให้เธอดำเนินการก่อสร้างเอง ไม่ต้องผ่านทางราชการ ฉันไว้ใจเธอ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงห่วงใยทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนที่เดือดร้อน ท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบกับภัยคุกคามคอมมิวนิสต์ในอดีต สะท้อนให้เห็นถึงพระเมตตาที่มีต่อคนไทยทุกหมู่เหล่า ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ได้สืบสานพระราชปณิธานในการช่วยเหลือประชาชนโดยไม่แบ่งแยก ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ThaiPBS รายงาน